คุณหมอครับ เป็นเบาหวานแล้วทำไมไม่มีแรงอ่อนเพลียครับ
คนไข้เบาหวานเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอาการเบื้องต้นก็คือชา มึน ฉี่บ่อย สังเกตดูนะ ไม่ใช่เป็นโรคเบาหวานก็ก็ได้เป็นโรคความดันเนี่ยคุณฉี่บ่อยคุณขับปัสสาวะบ่อยอิเล็กโทรไลต์มันไม่ balance พอไม่ balance แล้วเนี่ยร่างกายก็จะอ่อนปีอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไม่มีแรงแต่ถ้าซ้ำร้ายเป็นโรคเบาหวานอัตราการสูบฉีดหัวใจไปเลี้ยงอวัยวะเช่นสมองไปเลี้ยงไตไปเลี้ยงปลายมือปลายเท้าก็ลดลงก็ทำให้รู้สึกมึนอึนกว่าปกติเพราะฉะนั้นวันนี้การดูแลเบาหวานการดูแลความดันถือเป็นเรื่องหัวใจที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้เราสลัดไอ้โรคเหล่านี้ออกได้ไม่ได้ยากเลยก็คือหนึ่งคุมอาหารออกกำลังกายและที่สำคัญที่สุดถ้าเอาทุกอย่างแล้วมันไม่ดีขึ้นเสริมด้วยสมุนไพรชีวิตคุณก็จะแจ่มใสก้าวไปกับอาจารย์อุบลอยู่กับเบาหวานอย่างเป็นสุขอยู่กับโรคไตก็ไม่ต้องสิ้นหวังอยู่กับความดันก็อย่างที่กล่าวไว้ว่าชีวิตก็ดีขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกโรคมีภาวะแทรกซ้อนแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการดูแลตัวเองค่ะและเสริมด้วยสมุนไพรไทยที่มีงานวิจัยรองรับชีวิตคุณก็จะแจ่มใสเบิกบานเหมือนกับอาจารย์อุบลไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเลยอายุจะเจ็ดสิบแล้วนะอ่ะให้กำลังใจกับทุกๆคนนะ active กับชีวิตอย่าหยุดในการพัฒนาตัวเองค่ะ